สวัสดีครับพวกเรา To Be Number One Idol รุ่นที่สิบครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลาย
วันนี้ก็มาซ้อมครับ ซ้อมที่จะถ่าย cover เพลงปี้จนป่นครับผม ผมคิดว่าเพลงปี้จนป่นเนี่ยนะฮะน่าจะเหมาะกับพวกเราทุกคนอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าตอนที่พวกเราได้ทำการแสดงไปครั้งแรกของพวกเราเนี่ยเนาะก็คือ Week Dance ครับผมตอนที่ยังอยู่ในบ้านนั่นเองนะครับผม
แค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันนั้นมีแต่รักจริง
จะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอ
ในส่วนของพวกนี้นะครับพวกเราจะต้องมีการอัดเสียงในห้องอัดนะครับ เพื่อเป็นการทำดนตรีในแบบของพวกเรา ด้วยความที่ว่าต้นฉบับเขาทำไม่ดีอยู่แล้ว เราก็อยากจะทำให้ได้ใกล้เคียงกับเขามากที่สุดครับผมเพื่อที่จะให้ผลงานของพวกเขาเนี่ยได้รับการยกย่องมากขึ้นและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผม
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร
เธอเธอรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้
เธอมองกันที่ภายนอก หรือมองกันที่ภายใน โปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันปีปน แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองเธอมองมองฉัน
เป็นไงวันนี้ตอนเช้า
ง่วงครับ
ตื่นยังตื่นยัง
ก็พยายามตื่นครับผม แล้วกล้องใกล้ไปไหมครับเนี่ย
อยากฝากอะไรถึงแฟนคลับครับ
อยากขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาแล้วก็หวังว่าผลงานที่เราผมผมของเราเรา
ต่อต่อต่อ ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกัน ทำไมหัวใจฉันปีปน
วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็เป็นวันที่ได้หยาดเหงื่อของพวกเรานะครับ แล้วก็พี่ๆทีมงานอีกหลายสิบคนครับที่ช่วยกันนะครับทำให้ เอ็ม วี เนี่ยมันออกมาดีครับผม
สิ่งที่ทำลงไปนะฮะเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำทั้งหมดนะครับเพื่อให้ออกมาดีที่สุดเพราะว่ามันคือสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำที่สุดแล้วเนาะก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผม ที่ช่วยเหลือกันมา แล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยงขอบคุณพี่ทีมงานนะฮะต่างๆที่คอยสนับสนุนพวกเราและจะขาดไม่ได้เลยคือท่านผู้ชมนั่นเองครับผมที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดนี่เองนะครับผมยังไงพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะก็ฝากติดตามชมผลงาน เอ็ม วี cover เพลงปี้จนป่นของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมทาง TO BE NUMBER ONE Channel และ YouTube TO BE NUMBER ONE Channel นี่นะครับผมและปัจจุบันนะฮะ TO BE NUMBER ONE Channel นะครับพวกเรามี TikTok แล้วนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้พวกเราทั้งแปดคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกัน
โปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันปีปน